ก็สวัสดีครับวันนี้มา พามาชมสวนคุณป้าสมควรนะครับ อัปเดตโซลาร์เซลล์นะครับมาเช็คระบบน้ำนะครับที่ติดตั้งไปที่บ้านหนองระฆังอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์ นะครับ นี่ ระบบน้ำใหม่ที่ ต่อจากชุดของโซลาร์เซลล์600 วัตต์ที่มาติดรอบที่แล้วนะครับวันนี้มาอัปเดตให้ดูเดี๋ยวตามกันไปดูเลยครับ สวัสดีครับวันนี้พามาติดตาม งานโซลาร์เซลล์นะครับของช่างจันแล้วก็ ที่ผมเคยมาติดตั้งกับ ลุงจันไว้ นะครับเมื่อหลายเดือนที่แล้วนะครับ ของป้าสมควรนะครับที่ ให้ติดปั๊ม submerse DC 600 วัตต์ให้นะครับวันนี้มาอัปเดตให้ดูกันนะครับวันนี้มีเพิ่มเติมนะครับทาง ลุงจันหรือช่างจันนะครับมา ทำหอ ส่งน้ำให้เป็นถัง 1,000 ลิตรนะครับถัง1,000 ลิตรกับถัง1,000 ลิตรนะครับมาทำเป็นหอเพื่อกระจายน้ำ ระบบเข้าสู่ตัวบ้านแล้วก็ปล่อยลงทุ่งนาฝั่งอีกด้านหนึ่งฝั่งนู้นนะครับ วันนี้ก็มาดูนะครับช่วงนี้นะครับเมื่อ วานนะครับฝนได้ตกลงมานะครับแล้วก็ช่วงนี้หลังจากที่เติมน้ำ บาดาลลงบ่อนะครับช่วง 4-5 เดือนที่ผ่านมาหลังจากที่ติดตั้งนะครับก็เริ่มมีน้ำนะครับความชุ่มชื่นของสวนของคุณป้าสมควรนะครับก็เริ่มมี ต้นไม้เกิดนะครับแล้วก็เขียวชอุ่มนะครับ ป้าสมควรเนี่ยทำเกษตรพอเพียงนะครับบนพื้นที่ของตัวเอง ประมาณ3 ไร่นะครับ3 ไร่แต่พื้นที่ของสระบริเวณรอบบ้านเนี่ยประมาณไร่ครึ่งนะครับประมาณไร่ครึ่งนะครับวันนี้ก็เลยมาได้แวะเวียนมาเช็คระบบไฟให้นะครับแล้วก็ เข้ามาดูระบบน้ำของคุณป้าสมควรที่ ทีแรกเหมือนจะทำแค่พอใช้นะครับ แต่หลังๆมาเริ่มทำเต็มระบบนะครับ แล้วก็ เริ่มมีต้นไม้นะครับทำรั้วมานะครับ มีศาลาเล็กๆนะครับ ชีวิตอยู่บ้านสวนทุ่งนานะครับ ทางนู้นก็จะเป็น เถียงนาเลี้ยงวัวของช่างจันหรือลุงจันนะครับ นี่ก็เป็นของ สวนเกษตรพอเพียงสวนอินทผลัมนะครับของผอ.สวัสดิ์ผอ.ดรุณีนะครับที่ทำมาก่อนเกือบ เป็น10 ปีแล้วนะครับตัวนี้ เข้าไปอัปเดตยังไม่ได้ 100% นะครับก็เลยวันนี้แวะมาดูของคุณป้าสมควรติดตามงานโซลาร์เซลล์ให้ก่อนนะครับ อันนี้ก็กระชังบ้านๆนะครับเลี้ยงปลา ตอนนี้ ช่างจันมาตามเก็บงานนะครับเดินท่อน้ำเข้าห้องน้ำแล้วก็ตุ่มด้านหลังนะครับ
เออไม่พบเนื้อต่อไปต้นก็ต่อไปต้นใส่ต้นนี้ใส่ ต้นนี้งอมันนี่ขึ้นได้เลย
มาดูระบบของช่างจันครับ วันนี้แขกเยอะครับสวนป้าสมควร
งอตัวหนึ่ง
งอหกหุน
อ๋อหก
งอหกหุนมา
นี่ช่างกำลังจะไปซื้อของครับ
หกโตเนาะ
เอาเลยเลย
มาเพื่อไว้
ระบบนี้ขยิบตาก็ไหลนะครับระบบช่างจัน นี่
ช่างจำเป็น เห็นบ่นั่น
มันติดไหลเห็นหยัง
โชว์
บ่คอนบ่แห้ง ไม่มีแดดอ่ะเห็นไหมไม่มีแดดก็ออกแค่นั้นเลย
ไม่มีแดดยังออกนะ
วันนี้มันเหงา กำลังใจเพียบเลย
ไปตัด
วันนี้กำลังใจเพียบ
มันชื่อบ่เราไปตัด
นะครับ
จะเอาขึ้นถัง จะเอาน้ำประปาขึ้น
เปิดมาให้มันเปียก
อันนี้บ้านหลังน้อยที่รีวิวไปรอบที่แล้วนะครับสำหรับ บ้านป้าสมควรก็มีเพิ่มเติมห้องน้ำนะครับ
สองตัว
มาดูกัน
ตะควน
นะครับ บรรยากาศดีนะครับ
งอนิ้วหนึ่ง
ก็ที่หนองระฆังนะครับให้ดูรอบๆนะครับที่หนองระฆังอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับ ค่อนข้างจะมีเกษตรพอเพียงแล้วก็ผู้คนออกมาอยู่ในทุ่งนาค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ก็เป็นฟาร์มวัวของนางหงา นะครับอันนี้ก็บ้านของ ตาสวัสดิ์นะครับ อดีตนายกอบต.หนองระฆังนะครับ นี่คือภาพรวมๆนะครับ แปลงผักพืชผักสวนครัวปลูกกินเองนะครับ อันนี้ นี่คือพื้นที่โดยรอบเนี่ย4 5 6 หลังนี้เป็นญาติกันหมดนะครับ เป็นที่มรดกตกทอดกันแบ่งแล้วก็ ขยายออกมาจากในหมู่บ้านที่แน่นๆนะครับตรงนี้จะเป็นหมู่บ้านนะครับเนี่ยก็คืออยู่ติดหมู่บ้านเลยนะครับก็จะมีถนนสาธารณะแล้วก็เสาไฟวิ่งมาถึงนะครับแต่ก็เลือกใช้ระบบโซลาร์เซลล์แต่แค่ ในไฟบ้านนะครับเป็นไฟฟ้า220นะครับเนื่องจาก เป็นป้าผู้หญิงนะครับแล้วไฟถึงนะครับก็เลยใช้แค่ระบบบาดาลอย่างเดียวที่เป็นโซลาร์เซลล์ นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้ามาตาม ให้ดูนะครับว่ามีอะไรอัปเดตเพิ่มสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ
เออ
นี่กระชังลงครับ
นั่น
ไทยประดิษฐ์ ทำเอง
บ่เอาคืน
ใช้จากทางพลาสติกกับขวดน้ำครับ
เลี้ยงปลาบึก
ทีมงานตาดี
เลี้ยงปลาบึก
ทีมงานตาดีกระชังทีมงานตาดีโดยป้ามะลิ
จะทำตาดี เออเอาออกข้างนอก เออ
โอ้
อันนี้
เอาเสือกมัด
ลอยไปแล้ว
เอาเสือกมัดเอาเสือกมัด
ดึงแต่แกรอดไว้เดี๋ยวจะคอย
ลุงเอาเสื้อให้เขาที่ละ หาเสื้อให้เอาที่ละ
สายรัดเบิ่งในร่างของเขานี่ สายรัดเล่าเอาไว้ในร่างนี่บ่
เฮ้เสือกได้ก็ได้